ไม่ล้ำไม่สนใจหรอกแต่ต้องเล่นไว้ก่อนนะฮะบางทีกองหลังเราไปยกมือ
อ่า ใช่
คือเกมบุกของเราเนี่ยดีแล้วแหละผมยอมว่าเกมบุกเรา
ประท้วงไม่เล่น หายห่วง
อ่า
ดีมาก
ครับ
ผมว่ายิงได้อะคือถ้าไม่ช็อตจริงๆยิงได้อยู่แล้วนี่เป็นประตูขึ้นนำของแฟรงค์โอฮันซ่า
อ่าฮะ ก็มีดวงนิด
เจตนาจะเปิด
เดี๋ยวดู
ๆก็มีเฮงหน่อย
จังหวะโยนเข้ามาหาเพื่อนปื๊ดนั่นไง
จริงๆนำอย่างนี้ถ้าแพ็ครับไปดีนะ
ครับ
ครับแต่ว่า พอ 1-0 แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางบุรีรัมย์พลาดโดนตีเสมอเนี่ย
อ่า
เขาไปปล่อยให้ลีดองกุ๊กเนี่ยยืนไกลไปหน่อยอันนี้ลูกขึ้นนำ
อืมครับ
นะครับ
1-0 นะ 1-0
นี่ลูกนี้เนี่ย คือลีดองกุ๊กดิวดิมีเวลาเยอะมากดู
อ่า ยังไม่มีคนเข้า
นะครับ
บอลระดับนี้ไม่มีทางอะ
กองหลังไม่เข้ามาประกบเลย
บอลระดับนี้ปล่อย
ครับ
ลองดูว่าเขาใช้ประมาณ 3-4 จังหวะในการจบ
อ่าฮะ
นะครับ
สกอร์คือ
ใช่
บอลอยู่ตรงแดนหน้าเนี่ยให้เขาแต่งบอลแล้วระดับเอเชียเนี่ยไม่มีทางแล้วดูดิเห็นไหมข้างหลังอีก3ตัวเลย
อ่า
เราไปยืนคุมพื้นที่กันหมด
นะครับ
แต่ไม่เข้าประกบไง
ใช่
อ่า
ทำให้เขาปล่อยเขาเล่นง่าย
ครับ
นะครับก็เลยเป็นเหตุให้เราโดน
แล้วดูของเราทำในสวยนะ
เห็นไหมพอเวลาเราได้บอลอะไรเนี่ยกองหลังเขาจะบีบ
อัสก้าทำชิ่ง
อ่า
เข้าถึงตลอด
คือลูกนี้ต้องชมว่าเราเขาทำสวย
ครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายผมคาใจมากลูกเนี้ย
อ่าฮะ ไม่มีกองหลังเข้าประกบเลยนะดูดิ
สังเกต ไม่ ตัวคุมเสาไปไหน
อ่า
อ่า
เนี่ยลูกชนเสาช็อตเนี้ย
อ่าฮะ
ปกติต้องมีเคลียร์แล้วนะ
ปกติลูกเตะมุมจะต้องมีตัวคุมเสา
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่า ระบบเป็นยังไง
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าปกติถ้าเราเห็นจะมีตัวคนตัวเล็กที่สุดเนี่ย
ครับ
จะคอยคุมอยู่
อ่า
ซึ่งถ้าตรงนี้เรามีอยู่เนี่ยเตะเคี่ยวไปแล้ว
ครับ
น่าจะเสมอเมื่อวานนี้จังหวะนี้
ใช่นะครับเมื่อ
อ่า
นะครับ
วานคือแต่ละลูกเนี่ยเป็นความผิดพลาดของกองหลังซึ่งทางโค้ชแท็กเนี่ยก็ยอมรับ
เกมรับ ครับเขาบอกว่า
อ่า
ความผิดพลาดเนี่ยเกมวันนี้ มี ที่กองหลังนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็จะเหมือนว่าจะเก็บไว้เป็นบทเรียน
ใช่ ครับ
นะฮะก็เดี๋ยว อีก2นัดที่เหลือเนี่ยพลาดไม่ได้แล้ว
สองนัดที่เหลือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยจากจ่าฝูงตกมาในอยู่อันดับ3แล้วนะ
มาอยู่ที่ 3 <laughs> เพราะว่าแต้มเท่ากับชุนบุก็จริงแต่ head to head เป็นรองแล้วเพราะว่า
ใช่
head to head เราแพ้เขา2นัดเลยนะฮะ
แล้วก็แต่สองนัดที่เหลือเนี่ยผมมองว่าถ้าชนะสักแมตช์นะ
อืม
อ่า
มีลุ้นเข้ารอบอยู่ขอชนะนะ
ใช่ ครับ อือฮึ
เสมอ 2แมตช์นี้ก็ไม่ไหวนะ8คะแนน
อ่า
<laughs>
นี่ไม่น่าจะรอดแต่ถ้าชนะสักหนึ่
ครับ
อ่า
งแมตช์คือได้ไปสักพักคือแตะที่9เมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ 3แต้มเลย
อืม
ตอนนี้เรา 6 ใช่
อยู่อันดับ 3ขอไปอยู่อันดับ 3
ใช่
ตอนนี้เรามี6อยู่ถ้าแตะที่9เนี่ย
อ่ากำลังสวย
ยังพอมีลุ้นแต่ถ้าขยับเป็น10เข้าแน่นอน
น่าจะดีคนนี้
ถ้า 2นัดชนะ1เสมอ
นะครับ
ใช่
1
อ่า
คือ2นัดที่เหลือผมเชื่อว่าโค้ชแท็กวางไว้เลยนะนัดต่อไปไปเยือนคาชิวะเรโซถ้าได้มัน1คะแนนโอ้โหโอกาสปิ๊งเลย
อ๋อ ครับ
ดีขึ้นเยอะ
เพราะว่าจะไปตัดลดคะแนนของคาชิวะด้วยคือถ้า
อ่าฮะ
นะครับ
เราเกมนัดต่อไปถ้าชนะถ้าเสมอเนี่ย
ครับ
คาชิวะตกรอบไปเลย
อ๋
นะครับ
ตัดสิทธิ์ไปเลยเราก็จะมีเป็น
อ
ถือว่าแทบจะหมดแล้ว
7 ใช่นัดสุดท้ายเล่นในบ้านเจอกวางโจว
ครับ
อ่า
ถ้าชนะจะเป็น10 ก็ถือว่าเข้ารอบ
เออ นะครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่สภาพจิตใจของนักเตะด้วย
ครับ
นะครับอีกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้
อ่าฮะ
กวางโจวนะครับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์เล่นในบ้าน
ครับเจอกับคา
ครับ
นะครับ
ชิวะเรโซนะฮะเจ้าถิ่นก็ออกนำก่อนจาก
นะครับ
จุดโทษดาริโอคอนกานะฮะ
คองก้า นี่นักเตะพันล้าน
อือหือ สุดยอดเลย
เอาซื้อมาพันล้านมายิงลูกโทษนะ
ครับ
ไม่ต้องพันล้านนะ
คุ้มแล้ว
<laughs> นะฮะ
นะ
คุ้มไหมลูกเดียว
นาทีที่50คาชิวะตีเสมอได้ครับจากฮิโรกิซาไก
อืม
นะครับ
แล้ว
ก็ลูกชุลมุนนะแล้วก็ยิงเข้าไป
นะ แล้วก็ มาริกุยใช่ไหม
ครับ
น่า
ของกวางโจเนี่ยที่เรียกว่าเป็นตัวที่เด็ดของเขาจริงๆนะครับ
ใช่ ก็มาเหมาคนเดียว2ประตูนาทีที่58ขึ้นนำ
อ่า
2-1 นะ
อือฮึ
โหดูกองเชียร์เขาแน่น
ครับ
นะครับก็เต็มสนามนะ
จริงๆนะแล้วก็
40,000 คนอ่ะ
ครับอีกลูกหนึ่งก็มาได้นาทีที่83
อ่า อ่าฮะ ครับก็เขาชนะไปแหละ3-1
ครับ 3-1 ก็ทำให้ตอนนี้นี่
ครับ พลิกขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเลยอ่ะ
ใช่สถานการณ์พลิกคือตอนนี้กลุ่มนี้บอกได้คำเดียวว่าทุกทีมตอนนี้มีลุ้นเข้ารอบหมดเลย
ใช่ อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นชุนบุกวางโจบุรีรัมย์หรือเลโซ
ครับ
คือมีลุ้นหมดเลย
นะครับ
นะฮะ
ของเรานี่ก็กลายเป็น มาอยู่อันดับ3แล้วนะครับคาชิวะเองแม้ว่าจะมี4คะแนนแต่ว่าเกมต่อไปสำคัญเขาต้องชนะสถานเดียวที่เจอกับบุรีรัมย์
ครับ อ่าฮะ สังเกตชุนบุนี่มีอยู่ที่2ครับแต่ -5 <laughs> นะฮะแต่
อ่า
head to head เขาดีกว่าเรา
นะครับ
ครับ
นะ
ก็โหเกมต่อไปสำคัญมาก
ครับ
เหนื่อย
นะครับเพราะว่า
นะครับ
ถ้าเราสมมติกรณีให้เราบุกไปแพ้เขาเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่
เราจะไปเพิ่มให้เขาเป็น7
ครับ
ถูก
แล้วเราจะเหลือ
โอ้
นะครับ
6 แล้วนัดสุดท้ายก็ต้อง3คะแนนแล้วก็ต้องลุ้นผลในคู่ด้วย
เราเสีย
นะครับ
โอ้มันลุ้นหลายเด้งเลยใช่
เปรียบตรง head to head เนี่ยแหละ เราเสียเปรียบ
เป็นสถานการณ์ที่ทีมจากไทยแลนด์เนี่ยมักจะเจอบ่อยๆนะต้องลุ้น
ใช่
ใช่
หลายๆต่อเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างทีมชาติเราก็ต้องไปลุ้นอย่างนั้นนะ
นะครับ อือฮึ
ครับ
ครับคราวนี้มาในเรื่องของบอล AFC ก็ต้องเรียกว่าต้องมาลุ้นอีกรอบหนึ่ง
ครับ ก็
นะครับ
เกมต่อไปเนี่ยต้องไม่รู้จะทันหรือเปล่ากับการปรับตรงกองหลังนะ
อือฮึ
เราเสียประตูเยอะมากนะ
ครับ
นะครับ
อย่างนัดแรกแต่นัดแรกเนี่ยนัดแรกที่เราชนะคาชิวะก็เสีย2ใช่ไหมแต่ชนะเขา 3-2
ใช่ชนะ 3-2
นัดที่2มาก็เสีย
เสีย
ชนะ 2นัด2-1
ครับ
อ่าฮะเสียทุกนัดนะ
ชนะกวางโจใช่
แล้วก็มานัดเจอกับชุนบุ
นัดที่3 ก็เสียอีก 2มาวานเสียอีก3
อ่า ครับ
นะครับ
โอ้เสียเยอะมาก
ครับ
หนักอ่ะนะครับเรียกว่าฤดูกาลนี้
คือเกมลุกเราไม่ต้องพูดแล้วคือเกมลุกดีแล้วนะฮะแต่ต้องปรับเกมรับหน่อย
นะครับ ให้มันเสียน้อยกว่านี้หน่อย
ครับหรือว่าไม่เสียเลยก็ดี
นะครับเสียบ้างโอเค นะครับ
คือบอลระดับนี้อาจจะต้องความรู้สึกว่ามันต้องใส่ใจกับรายละเอียดนิดๆหน่อยๆต้องใส่ใจหมดนะอย่างลูกแรกเนี่ย
ต้องรัดกุมหน่อย ครับ
ก็คือถ้ามีตัวชนสักหน่อยนึง
มีคนไปกดดันหน่อยใช่
พุ่งเข้าหาเร็วอ่ะ คือบางทีความติดที่เล่นในคือบอกตรงว่าลูกแรกเนี่ย
อ่า
ถ้าเอาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกนะ
อ่า
ลูกนี้ยิงยาก
ใช่
บอลระดับเนี้ยคือโหโอกาสยิงยากแต่นี่เขาลีดองกุ๊กอ่ะ
ครับ
อ่า
เคยไปเล่น
เขามีดีกรี
ในมิดเดิลสโบรกับนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วแล้วก็คือเขามองฉลาดมากเขามองศิวรักษ์ออกมาไกลลูกนี้เขาไม่ได้ยิงแรงนะ
ครับ อืม
อ่า
อือฮึ
เหมือนกับตักเขาดูภาพมีภาพเนี่ยเพย์มาให้ดูอีกรอบจะเห็นว่าเขาตักใช่ที่ตักให้ข้ามเฉยๆเขาไม่ได้แบบ
อ่า
อืม
ใส่กดเต็มเท้านะ
ครับ
ไม่ได้ยิงจนลูกดิ้นว่างั้นอ่า
เขาแตะให้มันโด่งอ่ะโด่งไว้ก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งยิงศิวรักษ์ไม่ค่อยดี
ครับ
อ่า
ลูกแรกคืออย่างที่บอกไปถ้าเป็นระดับ บ้านเราลูกนี้โอกาสจะยิงยากมาก
อือฮึ
แต่นี่เป็นลีดองกุ๊กเดี๋ยวดูนะครับดูจังหวะนี่เนี่ยเดี๋ยวลูกนี้นะดูเนี่ย
อืม
หนึ่งสอง
เขาไม่ได้ยิงแรงเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกปุ๊บก้าวนิดเดียวแล้วเดี๋ยวก็ปั่น
ปั่นใช่
คือตักให้ข้ามอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้เลี้ยวมากเลยนะ
มีจังหวะให้คิดด้วยนะเหมือน
ใช่
แล้วก็เล็งไปทางมุม
กับศิริวัฒน์ออกมายืนห่างด้วยนะ
มี
อ่า
จับแต่ง
อ่า
อ่า
ยิงสามจังหวะนี่สำหรับบอลระดับเอเชียเนี่ย
อ่า
ครับ
เนี่ยจับแตะ
แล้วก็เล็งนะ
เดี๋ยวดูแล้วก่อนยิงเขามีเวลาอีกนะ
ใช่เขามีเวลาคิด
มีเวลาเลือกด้วย
มีเวลา
เนี่ยพลาดเลยถือว่าพลาดมากๆคือถ้าเขา
ลูกสองเรานี่ก็พลาดคือตอนที่กองหลังเราไปเทดู
ใช่ เดี๋ยวดูแต่ละลูกที่เสียนะลูก
อ่า
ลูกสองนะฮะเนี่ยเราเทไปหมดเลย
ที่สองอ่ะ เนี่ย หลังเรามี3 4ทุกคนมองบอลไม่มีใครมองผู้เล่นของชุนบุกเลย
อ่า <laughs> ครับนี่ต่อนี่ถ้าเป็นทีมเอาถ้าเป็นเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาเรียกว่าหวานหมูเลยนะ
อ่า
ใช่
อ่า
คือ
เพราะว่าหลุดถึง3คน
มองแต่ตัวเปิด
ครับ
นะครับ
นะไม่มีใครไปประคอง
อ่
เรียกว่าที
ของเราเนี่ย
า
มของ
ลูกนี้ถือว่าทำสวยมาก
ถือว่ายิงดีเพราะว่ามีตัวเข้าประกบด้วยใช่
ดูอินเตอร์ไหม ดูอินเตอร์
โอวันซ่านี่ เซนบอลสุดยอดจริงเพราะว่าเดี๋ยวดูจังหวะเขาพักแล้วเขายิงเร็วอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
อ่า
ลูกนี้ก็เนี่ยถ้ามีตัวคุมเส้นนิดหนึ่งบอลมันนิดเดียวจริงนะ
อ่า
ตอนแรกเห็นชนเสาคิดว่ารอดแล้วนะ
ครับ
อ่า
โอ้ชนเสามาตั้งแล้วโอ้โห
แต่ตามหลักแล้วจริงๆมันต้องเข้าแต่ลูกชนเสานะ
ปรากฏซ้ำเลย
ใช่
แต่เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็พลาดด้วยคือตรงไม่มีใครไปเข้าประกบเลยปล่อยให้ยืนโล่งๆใช่
นะ ถูก แล้วยิงเต็มข้อเลย หน้าแหกเลยจังหวะนี้
อ่า
ก็อาจจะต้อง อย่างที่บอกไปว่าแต่ละครั้งพอมาเล่นระดับ AFC Champions League ต้องละเอียดจริงๆละเอียดทุกอนู
ครับ ใช่ อ่าต้อง
นะครับ
ทุกเม็ดน่ะ
รัดกุมสุด
คือพอมาเสียลูกคือถ้าเขาต่อบอลมายิงเนี่ย
ๆอ่า
มันยังพอทำคือมันไม่เสียดายไงแต่มา
ครับ
มันจะคือจากฝีมือ
เสียจากลูกตั้งเตะเนี่ย
อ่า
ล้วนๆ
ถ้าตั้งเตะอย่างเงี้ยมันน่าเสียดายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อย่างเมื่อสักครู่นะถ้าเราแบบตรงนี้มีคุมเส้นเราเคลียร์ไปหรือว่าบอลมันไม่เฮงมันน่า
อ่าใช่
หรือเราไม่
ครับ
เสียดายไง
ปล่อยเขาเข้ามารอจังหวะซ้ำในกรอบเขตโทษ
ถ้ามีตัวเข้ามาบีบหน่อยอะไรหน่อยมันก็ยังดี
ก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเพราะว่าเป็นทีมที่ไปเล่นระดับแชมเปี้ยนส์ลีกนะเจอมาตรฐานที่สูงขึ้น
ครับ คือแต่ละทีมต้องบอกว่าเราอยู่กลุ่มนี้เป็นแชมป์นะ
ใช่
นะครับ
ของแต่ละลีกฉะนั้นแล้วเนี่ยประมาทไม่ได้อยู่แล้ว
นิดๆหน่อยๆคือความสามารถเฉพาะตัวเขาดีอ่ะ
ใช่ ครับผม
จะคิดว่าระยะประมาณนี้อะไรไม่ได้มัน
นะครับ
อ่าฮะ
ต้องถึงตัวเร็ว
อืม
นะครับอ้าวนะเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากชมฟุตบอลไปนะครับเรียกว่าดูรู้ผลไปแล้ว
มันมีไปดูบรรยากาศไหม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะเรามีบรรยากาศของ
บรรยากาศ
นี่ที่บุรีรัมย์
แฟนบอลที่มาชม
อ่า
ที่นิวไอโมบาย
อาจารย์ฝั่งซีนี้
โซนทิศเหนือ
ครับมีคนนะเข้ามาดูเยอะนะ
นะครับ
ให้กำลังใจนะครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยมาชมกันนะครับก็ต้องบอกว่าเชียร์กันสุดใจแล้วล่ะ
อ่าฮะ
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าคงต้องมีการปรับแก้กันอีกเยอะ
ครับ
นะครับก็ ในส่วนของอัฒจันทร์ฝั่ง N
อ่า
ครับ
นะครับมีการติดตั้งจอสกอร์เขาเรียกว่าจอ LED ขนาดใหญ่ไว้
ครับ
นะครับระบบเสียงนี่เรียกว่าอินเตอร์มากเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าใครไปชมในสนามนี่กระหึ่ม
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็แฟนบอลเองนะครับก็ทราบข่าว นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านทาง Facebook
อ่า
ครับ
ของทางซอต่ายด้วย
ครับผม
นะครับก็เลยมาชมกันนะฮะ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับหลายๆคนก็เรียกว่าพอเราขึ้นนำก็ดีใจตีเสมอก็โอเค
อ่า ครับเสียดายตรงที่เราตีเสมอได้แล้วเนี่ยแหละนะฮะ
นะครับ
นะฮะ
นะครับ ก็หลังจบการแข่งขัน
ครับ
นะครับก็บอกว่าผลวันนี้ไม่เสียใจหรอกนะครับก็บอกว่าทีมตัวเองเนี่ยเล่นดีแล้วล่ะนะครับแล้วก็อยากจะให้ยังไงก็ตามแต่อีก2นัดที่เหลือ
อ่าฮะใช่ อือฮึ
ทำเต็มที่นะแล้วก็ผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่า
ครับ
คือไปครั้งนี้เนี่ย
เราชนะมาแล้ว2 ครั้ง
มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนานละ
อ่า
ทีมเวลาเหมือนกับเป็นทีมไปถามทางอ่ะ
ครับ
อย่างน้อยรู้ละ
อ่า
ว่าสุดยอดในเอเชียเขาเล่นกันยังไง
ครับ
ตรงนี้มาบอกกันได้
ครับ
วันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ไปใช่ไหมแต่ก็ยังมาบอกทีมที่ได้ไปว่านี่นะเป็นบทเรียนว่าคุณขึ้นไประดับแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว
อ่าฮะ อ่า
นิดๆหน่อยๆเนี่ยต้องให้ความสำคัญมาก
ครับ ครับ
ดูผมไว้นะ
อ่า
ใช่ เนี่ยอย่างลูก
เป็นปีแรกของบุรีรัมย์ไงฉะนั้นแล้ว
ใช่ ไปเล่นในขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ
ใช่ถือว่าประทับใจแล้ว
คือ เราแต่ละแมตช์เราไม่ได้แพ้ขาดแบบสู้ไม่ได้อะ
ครับใช่
มันเรามีสู้มีฮึดแพ้ 3-2
คือเกมทุกเกมเนี่ยที่ลงแข่งมาเจอ3ทีมนะในกลุ่มเนี่ยเราสู้ได้หมดเพียงแต่ว่าเราผิดพลาดจังหวะเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
ใช่
นะครับ
เองนะฮะไม่ใช่ว่ารูปเกมเราสู้ไม่ได้เลยไม่ใช่ใช่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
สู้ได้สู้สบายด้วยแ
นะฮะ ครับ
นะครับ
ต่ว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ในฟุตบอล
อ่า
สโมสรเอเชียไงอย่างชุนบุกเนี่ยเขาประสบการณ์เขาเยอะอ่ะ
ครับ อ่าใช่เขามาบ่อย
เยอะขนาดที่ 2นัดแรกเขายอมแพ้ไปแล้วจะแพ้ไปเลยแล้วกลับมาอีก2นัดที่เหลือ
อ่า <laughs> ครับ
นะครับไปไล่โค้ชก่อน
อ่า
แล้วเอาพอตั้งหลักใหม่กลับมาคือเขาประสบการณ์เยอะเขารู้ว่าระดับมาตรฐานในเอเชียเล่น
ใช่
นี่เห็นไหม
ยังไง
นี่ในรูปนี้ไม่ใช่รถติดนะจอดดูบอล
อ่า อ่า
นะครับตามร้านอาหารต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์
ใช
แต่เมื่อวานนี้
่
เปิดหมด
เกมรับไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเกมรุกของเราร้ายกาจมาก
ถูกต้อง
ผมบอกไว้เลย
นะครับ
เกมรุกดีมาก
<laughs> เขาบอกว่าให้จับทีมชุนบุเนี่ยจะจับตายโอฮัน
อาจิมปง
อาเชปง
อาจิปงแต่โอฮันซ่าแผงฤทธิ์
อ่าฮะ
นะครับเรามี
นะฮะ